เราอยู่กันที่คอนโดที่ตอบโจทย์วัยรุ่นและก็วัยทำงานนะคะ ย่าน New CBD รัชดาค่ะ ที่นี่นะคะก็คือ COBE นะคะ แบรนด์ใหม่จาก SC Asset ค่ะ คอนโดที่นี่นะคะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ โครงการ COBE รัชดาพระราม 9 นะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะ อยู่บนหน้าถนนเทียนร่วมมิตรค่ะ ซึ่งพื้นที่ดินทั้งหมดนะคะ ที่นี่มีทั้งหมด 12 ไร่ค่ะ มีตัวอาคารทั้งหมด 9 อาคารนะคะ อาคารที่นี่นะคะเขาจะนับเป็นแบบ A B C D E F G H นะคะ แล้วก็จำนวนยูนิตทั้งหมดมีทั้งหมด 1,612 ยูนิตค่ะ ที่นี่นะคะจำนวนชั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 27 จนถึง 29 ชั้นค่ะ นี่ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตอธิบายโครงการโดยรอบก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดลของที่โครงการนะคะ ซึ่งทางด้านนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือน Community Mall ค่ะ ตรงนี้นะคะได้ทำการเซ็น MOU กับทาง Villa Market ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเปิด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางโครงการที่นี่ค่ะเขาได้ติดต่อกับทางบริษัทที่ทำรถตุ๊กๆไฟฟ้า เพื่อที่จะว่าจอดรับส่งลูกค้าไปยังรถไฟฟ้า MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมค่ะ ถัดเข้ามาทางด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของ Facility ที่นี่ค่ะ ที่นี่นะคะเขาออกแบบเป็นแบบตึกนะคะ Valley and Hills ค่ะ ซึ่ง Valley and Hill ตรงนี้นะคะ เป็นแนวคิดที่แบบว่า ผสมผสานกับธรรมชาติเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนยุคใหม่ค่ะ ทางด้านนี้นะคะตรงตึก Valley ตรงนี้นะคะ อาคารตรงนี้จะเป็น Main Lobby นะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Co-working Space นะคะ ทางด้านนอกตรงนี้จะเป็นส่วนที่นั่งพักผ่อนแล้วก็จะเป็น Terrace ค่ะ ขึ้นมาทางด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดฟิตเนสค่ะ สะดวกสบายและกว้างขวางมากๆ ถัดมาจากฟิตเนสนะคะ ตรงนี้จะเป็น pool lounge ค่ะ แล้วก็รอบล้อมไปด้วยสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ยาวจนถึง 36 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขามีที่จอดรถให้จำนวน 740 คันจากจำนวนยูนิตทั้งหมดค่ะ แล้วก็ขอบอกว่าที่นี่นะคะมีอาคารที่สามารถเลี้ยงสัตว์ด้วย ซึ่งเป็นอาคารไอที่อยู่ทางด้านนี้ค่ะ นี่ขอบอกว่าคอนโดที่นี่สะดวกสบายจริงๆเลยค่ะ Facility นะคะก็คือกว้างแล้วก็ยาวมากๆเลยค่ะ คอนโดที่นี่นะคะเหมาะกับคนยุคใหม่มากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขามี EV Charger ให้ 4 จุดทางโดยรอบโครงการเลยค่ะ แล้วก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้ประมาณ 20 คันเลยค่ะ เรามาพูดถึง location ของโครงการ COBE รัชดาพระราม 9 นะคะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนเทียนร่วมมิตรค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าทุกท่านจะเดินทางไปที่ทางฝั่งรัชดาห้วยขวางก็สามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวกสบายค่ะ หรือว่าจะไปทางฝั่งสุขุมวิทแล้วก็ต่อไปที่สาทรก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครจะขึ้นลงทางด่วนเข้าเมืองหรือออกนอกเมืองนะคะ ก็ขอบอกว่าสะดวกสบายเช่นกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ในอนาคตนะคะ สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับสถานีสายสีส้มค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็น interchange hub ในอนาคตเลยค่ะ นอกจาก location ที่เดินทางอย่างสะดวกสบายแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังใกล้กับ Office Building ห้างสรรพสินค้า แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ เดอะสตรีทรัชดา ฟอร์จูนนะคะ Office Building ไม่ว่าจะเป็น True นะคะ หรือว่าใกล้กับสถานทูตจีนมากๆเลยค่ะ ขอบอกว่า location นี้สะดวกสบายมากเลยค่ะ เรามาดูห้องตัวอย่างขนาดสตูดิโอกันนะคะ ห้องตัวอย่างที่นี่นะคะก็คือขนาด 24.5 ตารางเมตรค่ะ พอเดินเข้ามาโซนแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนครัวค่ะนี่ แล้วก็ที่นี่นะคะเขามีแผ่นวางให้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใช้งานอ่างล้างจานแล้วก็ล้างจานไปได้สะดวกสบาย แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะ แผ่นปิดตรงนี้ก็สามารถเอามาวางทับตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถใช้วางของได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นค่ะเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะคะ ทางโครงการเขามีมาให้ครบเซตเลยค่ะ แต่ว่าฟูกกับที่นอนทางโครงการไม่ได้มีมาให้นะคะ และเฟิร์นอยากจะโชว์จุดไฮไลท์ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนตู้เก็บของสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นไฮไลท์ของโครงการ COBE รัชดาพระราม 9 นะคะ เขาออกแบบเฟอร์นิเจอร์มาให้เป็นแบบฟังก์ชันลงตัวมากๆเลยค่ะ สามารถพับเก็บก็ได้ หรือว่าสามารถเอาออกมาใช้ ตรงนี้ก็คือสามารถนั่งเป็นโต๊ะทานข้าว หรือว่าโต๊ะทำงาน หรือว่านั่งเอาไว้สำหรับวางของรองรับเพื่อนๆได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ขอบอกว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกง่ายมากๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถทำได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะได้ห้องนั่งเล่นแบบกว้างๆนะคะ ตรงนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ที่เป็นไม้ตรงนี้ทั้งหมดทางโครงการมีมาให้ค่ะ แล้วทางด้านล่างนี้นะคะเขาก็จะมีชั้นวางของมาให้ด้วยนะ นี่เพื่อนๆ สะดวกสบายสามารถเก็บของได้ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองแล้วของเยอะๆมากๆเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft close นะคะ โอ้เตียงตรงนี้นะคะ ถึงต่อให้เป็นห้องสตูดิโอก็สามารถวางขนาด 5 ฟุตได้เลยค่ะ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะคือสามารถวางไว้ข้างนอกได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ นี่ แล้วก็ด้านในนะคะ ตรงนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เขาจะมี walk in closet มาให้สำหรับพื้นถึงฝ้า แล้วก็ทางด้านในก็จะเป็นแบบ shower box ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูห้อง 1 ห้องนอนกันเลยค่ะ เรามาดูห้องตัวอย่าง 1 ห้องนอนกันนะคะ ห้องตัวอย่าง 1 ห้องนอนที่นี่ขนาด 33.1 ตารางเมตรค่ะ ขอบอกว่าทำ functional ได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ชุดครัวทางโครงการก็มีมาให้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้สามารถเก็บของวางรองเท้าได้ด้วยค่ะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางตู้เย็นนะคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นแบบครัวปิดนะคะ ถ้าสมมติว่าใครทำกับข้าว ก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่ดูดควันก็จะดูดออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ได้ดูดเข้ามาในห้องนะ นี่ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นอยากจะโชว์เพื่อนๆโซนไฮไลท์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บของ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันตู้เก็บของนะคะ ตู้เก็บของตรงนี้ค่ะนี่ โต๊ะทานข้าว ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะใช้งานก็สามารถเลื่อนออกมา นั่งกินข้าว แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถวางของวางน้ำปลาวางซอสได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ต้องการพื้นที่กว้างๆ เราก็สามารถพับเก็บเข้าไปได้เลย นี่ผู้หญิงตัวเล็กก็สามารถทำได้นะคะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นทำให้ดู นี่เก็บเข้าไปได้เลยแบบนี้ค่ะ สะดวกสบายมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ นี่โอ้โหสะดวกสบายจังเลยค่ะ ตรงชั้นวางทีวีตรงนี้ทางโครงการก็มีมาให้นะคะ ระยะทีวีกับโซฟาก็พอดีเหมาะสมมากๆเลยค่ะ ทุกห้องนะคะก็จะมีแสงแล้วก็หน้าต่างมีแสงและลมเข้าได้จากทุกห้องเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ นี่ก็จะ เห็นตรงนั้นก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันเลยจ้ะเข้ามาเลยค่ะ ห้องนอนนะคะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้นะคะ จริงๆแล้ว แล้วก็ยังเดินได้รอบค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแสงนะคะ สามารถเข้ามีหน้าต่าง เปิดหน้าต่างออกไปก็จะเห็นระเบียงห้องของเราเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น 1 ห้องนอนขนาด 33 ตารางเมตร แต่ทางโครงการเขาจัด layout มาดีมากๆ ตรงนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆ ที่เสื้อผ้าแล้วก็ของเยอะๆ สามารถเก็บของได้จากพื้นถึงฝ้าเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่นะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้จากห้องนอน แล้วก็ห้องนั่งเล่นทางด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ shower box นะคะ นี่ ห้องนี้เป็นขนาด one bedroom plus นะคะ หรือว่าเป็นขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเราก็สามารถทำได้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ขนาด 36.5 ตารางเมตรค่ะ ตรงทางด้านหลังก็จะเป็นโซนชุดครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง one bed plus กันเลยค่ะ ห้อง plus ห้องนี้นะคะ จะทำเป็นแบบห้องทำงาน หรือว่าจะทำเป็นห้องแบบ walk in closet ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนที่ 2 ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าต้องการความ private นะคะ ก็คือกระจกบานสไลด์ตรงนี้ก็คือสามารถปิดได้เลยค่ะ นี่ห้องนอนค่ะ จริงๆ ห้องนอนเฟิร์นจะบอกว่าสามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะมีแสงแล้วก็หน้าต่าง สามารถเปิดรับลมได้เช่นกันค่ะ สามารถเดินได้รอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของตู้เก็บของค่ะ ตู้เก็บของเขาให้เยอะมากเลยนะ เนี่ยดูสิ ตรงนี้ก็ทำเป็นกระจกนี่ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ shower box นะคะ สามารถเข้าห้องน้ำได้จากห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนค่ะ โครงการที่นี่นะคะเขามีห้องขนาดสตูดิโอค่ะ 1 ห้องนอน one bed plus 2 ห้องนอน แล้วก็ 3 ห้องนอนด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจห้องที่นี่นะคะเฟิร์นบอกได้เลยค่ะว่าซื้อลงทุนก็คุ้มมากๆ ซื้ออยู่เองก็ยิ่งดีค่ะ อยู่ใจกลางเมืองสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เฟิร์นอยากจะเน้นย้ำกับเพื่อนๆ ก็คือว่าที่นี่นะคะเขาให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบครบเซตและก็เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยแหละค่ะที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือเขาออกแบบฟังก์ชันแล้วก็เฟอร์นิเจอร์แบบจัดเก็บพับเก็บได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องสตูดิโอขนาด 24 ตารางเมตร แต่ห้องก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโต๊ะทานข้าวสามารถพับเก็บได้ แล้วเขาก็มีพื้นที่เก็บของที่เป็นตู้เสื้อผ้าให้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาของที่นี่นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2.59 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ นี่สะดวกสบายเนาะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจห้องดีๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลย